สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเม้าส์มันส์คันปากอ้าววันนี้คุณแม่ไปไหนทิ้งให้โอมอยู่คนเดียวสงสัยนางจะแก้แค้นโอมนะฮะทิ้งให้นางอยู่ 2 วัน วันนี้นางน่าจะติดภารกิจนะฮะไม่เป็นไรครับโอมเอกภพมาวันนี้ยังมีข่าวบันเทิงแซ่บๆนะฮะมาเสิร์ฟกันอย่างแน่นอนนะฮะกับเม้าส์มันส์คันปากของเราครับช่วงแรกนี้นะฮะขอบคุณสำหรับผู้สนับสนุนเราเลยนี่เลยฮะด้านหน้าของผมเองโซโซโนพลัสนะฮะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่จะดูแลสุขภาพ ใครมีปัญหาเรื่องของการลดความอ้วนปุ๊บแล้วก็ยังมีพุงอยู่ลดความอ้วนเสร็จปั๊บเฮ้ยทำไมมันยังมีเอฟเฟกต์โยโย่กลับมา ตัวนี้ครับจะไปเขาเรียกว่าเป็นสูตรใหม่ block burn คูณ2ฮะเพราะว่าเพิ่มซินไบโอติกที่มีจุลินทรีย์ทั้งพรีไบโอติกและก็โปรไบโอติกครับช่วยเคลียร์ชะล้างลำไส้เนี่ยทานไปแล้วไม่ปวดบิดเวลากินนานๆครับขับถ่ายดียอดเยี่ยมเลย เพราะตัวผมเองเนี่ยก็ทานมาแล้วนะฮะยกตัวอย่างอย่างน้องต่อเลยนะฮะน้องต่อเนี่ยลูกของพี่ขวัญพี่ลมหลินนะอายุเนี่ยเป็นอายุน้อย100 โลโหใหญ่มากลดไปลดมาลดไป40กว่าโลอ่ะคนเรา100กว่าโลลดไป40กว่าโลอ่ะคนคิดว่ายังไงก็ต้องโยโย่ยังไงก็ต้องมีไขมันส่วนเกินห้อยยออยู่แล้วแต่น้องต่อไม่นะจ๊ะลดไปตอนนี้เหลือประมาณ60กิโลกรัมดีมากเลยน้องต่อบอกว่าหุยดีนะไม่มีผลข้างเคียงใช้สมุนไพรหยุดกินก็คงที่ไม่โยโย่เหมือนกันนะจ๊ะวันนี้นะฮะใครอยากดูแลเนี่ยสูตรนี้นะฮะสูตรเก่าเนี่ยก็ว่าดีอยู่แล้ว สูตรใหม่เนี่ยเพิ่มโหสารสกัดมากมายเข้าไปอีก20ตัวเลยนะฮะวันนี้พี่ขวัญบอกว่ามาพร้อมกับโปรโมชั่นละกันจัดให้สำหรับคนที่ดูรายการเมาส์มันคันปากอยู่ตอนนี้นะฮะโปรโมชั่นวันนี้นะครับ1กล่องเนี่ยมี30แคปซูล1กล่องให้ราคาพิเศษเลย 1,590 บาทครับแต่ถ้าวันนี้คุณซื้อเป็นเซตทัวร์หุ่นสวยไปปุ๊บเราให้ราคาพิเศษปั๊บเลยนะฮะซื้อ3กล่องแถมฟรี1กล่อง3แถม1ที่อยู่ด้านหน้าเนี่ย1 2 3 4เนี่ยนะฮะ3แถม1เป็น4กล่องราคาเพียงแค่ 4,770 บาทเท่านั้นเอง 4,770 บาทแบบนี้สนใจนะฮะรีบ LINE add ได้เลยที่ Sosono Thailand ขึ้นด้านล่างตรงนี้แล้วนะครับสแกน QR Code ก็ได้เช่นเดียวกันและพี่ขวัญในกระซิบมาบอกว่ามีเคล็ดลับการลดนะฮะควบคู่การปรับอาหารด้วยหุยเคล็ดลับแบบนี้ดีนะเพราะลดอย่างไรไม่ให้เอฟเฟกต์ไม่ให้โยโย่ไม่ให้เป็นภัยต่อร่างกาย LINE add ที่ Sosono Thailand หรือว่า Facebook นะฮะ Sosono เว้นวรรค Thailand ได้เลยนะครับเอาละฮะมาในช่วงแรกนี้นะฮะโอ้โหวันนี้อยู่คนเดียวเนาะอ่านข่าวแบบสบายๆไปเรื่อยๆนะฮะก็มีข่าวอัปเดตกันนะฮะเริ่มต้นที่ยังคงอยู่กับเรื่องของโควิด -19 ยังคงอยู่ในเรื่องของวัคซีนที่ ดาราออกมาพูดกันเยอะแล้วก็ออกมาคอเอากันมากเลยทีเดียวนะฮะเริ่มต้นคนนี้นะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาคุณนะฮะคุณบุ้งใบหยกนะฮะออกมาบอกว่าถึงกับงงเลยคุณบุ้งบอกว่าฉีดซีโนแวคไป2เข็มแล้ว แล้วไงต่ออ่ะอยู่ดีๆ สาธารณสุขปรับสูตรใหม่ว่าไม่เอาแล้วแล้วคนที่ฉีดไปแล้วครบ2เข็มแล้วทำยังไงอ่ะลอยแพเหรอหรือว่ายังไงงานนี้นะครับคุณบุ้งเองเนี่ยนะก็เป็นภรรยาของคุณเวฟวิภพนะฮะหรือว่าคุณเวฟสารินเข้ารับฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ครบ2เข็มโดยเจ้าตัวบอกชัดเจนว่าฉีดกันตายกันอาการหนักไปก่อนก่อนที่จะออกมาโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวบอกว่าโชว์ผลตรวจภูมิคุ้มกันเนี่ยนะฮะ นี่อ๋อนี่เขาไปตรวจมาฉีดไปแล้วซีโนแวคเนี่ยครบ2เข็มใช่ไหมเทียบจากการตรวจครั้งแรกแล้วก็มาตรวจครั้งที่2เนี่ยปรากฏว่าภูมิลดลงอย่างรวดเร็วภายในไม่ถึงเดือนที่เราเคยนำเสนอกันไปถูกไหมคราวนี้เองนะล่าสุดเนี่ยคุณบุ้งเองเนี่ยนะฮะก็ได้มีการทำการแชร์ข่าวของนายอนุทินชาญวีรกุลเห็นชอบการปรับสูตรฉีดวัคซีนโควิด -19 สลับชนิด โดยเข็มที่1เนี่ยเป็นซีโนแวคเข็มที่2เป็นแอสตราเซเนการะยะห่างกัน 3-4 สัปดาห์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นการป้องกันนั่นแหละที่เป็นสายพันธุ์เดลต้าไงสายพันธุ์ใหม่ไงเกี่ยวกับเรื่องนี้นะฮะคุณบุ้งใบหยกเองก็ได้ตั้งคำถามว่า แบบนี้ยังไงอ่ะคนที่ฉีดซีโนแวคครบไปแล้วอ่ะ2เข็มแล้วด้วยอ่ะทำไงต่อละทีนี้เริ่มจองเริ่มหาวัคซีนกันใหม่จ้ามีหน้าละภูมิแทบจะไม่ขึ้นเลยเพราะว่ามันเป็นผลจริงๆนะเพื่อนโอมหลายคนเลยนะไปฉีดซีโนแวคมาอันนี้ไม่ได้แบบตอหลุดตอแหลนะคือไปฉีดมาปุ๊บกับคนที่ไม่ฉีดอ่ะ คือเป็นหนักเลยนะกับคนที่เป็นโควิดมาแล้ว3คนมาเปรียบเทียบกันอ่ะ1คนเป็นโควิดแล้วหาย2คนไม่เคยเป็นอะไรเลยไม่เคยฉีดเลยกับ3คนฉีด ปรากฏว่าไอ้คนที่ฉีดครบเนี่ยภูมิลดน่ากลัวมาก ต่อมาอันดับที่2คือคนที่เป็นโควิด แล้วหายมีภูมิที่สูงกว่าคนที่ฉีดแล้วและคนที่ไม่เคยฉีดไม่เคยทำอะไรเลยเนี่ยภูมิคุ้มกันมันสูงปรี๊ดเลย อันนี้หลายคนเป็นนะดาราหลายคนก็ออกมาพูดเหมือนกันซึ่งงานนี้เองเนี่ยคุณบุ้งเองก็บอกอ้าวแล้วยังไงล่ะตานี้ โพสต์ไปถามแล้วฉีดไป2เข็มแล้วทำยังไงดีก็มีคุณแทคภรัณยูเนี่ยนะครับก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์ด้วยก็สงสัยกันว่าเฮ้ยแล้วที่ผ่านมาเนี่ยเรียกว่าอะไรทำไมอยู่ๆเนี่ยถึงเป็นแบบนี้นะครับคุณผู้ชมอาจจะยังงงบอกว่าไอ้เรื่องที่การยกเลิกวัคซีนเนี่ยมันคืออะไรนะฮะคือตอนนี้ซีโนแวค2เข็มเนี่ยตอนนี้เปลี่ยนนะฮะให้ฉีดเป็นวัคซีนโควิดสลับ2ยี่ห้อเปลี่ยนให้ฉีดวัคซีนโควิดสลับ2ชนิดเป็นซีโนแวคกับแอสตราเซเนกาเพื่อเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันเชื้อโควิดนั่นเองนะฮะคือสายพันธุ์เดลต้านะฮะซึ่งจะสร้างภูมิคุ้มกันต่อเชื้อไวรัสให้อยู่ในระดับที่สูงได้เร็วมากยิ่งขึ้นอันนี้ขออนุญาตอ่านตามที่มีการประกาศจากสาธารณสุขนะฮะซึ่งการฉีดวัคซีนเนี่ยจะเป็นการกระตุ้นภูมิคุ้มกันหรือเป็น booster dose นะฮะสำหรับบุคลากรทางแพทย์ด่านหน้าก่อนซึ่งมันจะเป็นของไฟเซอร์นะครับแล้วก็แอสตราเซเนกาที่เป็นอันนี้ด้วยคราวนี้เองเนี่ยคนที่ฉีดไปแล้วก็ไม่เป็นไรครับก็ไปจองฉีดวัคซีนใหม่ได้เป็นแอสตราเซเนกาได้เพราะในทางการใช้เนี่ยเป็น antigen test kit นะฮะในการตรวจหาเชื้อก็จะเป็นแบบใหม่เพิ่มเข้ามาอีกอันหนึ่งที่รู้ผล ภายใน 30 นาทีง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ถ้าผลมันเป็นลบก็คือจะไม่ติดเลยถ้าผลเป็นบวกคุณก็ต้องไปตรวจเป็น double test อีกที่เป็นการ swab ที่โรงพยาบาลอีกทีหนึ่งนั่นเองนะฮะหลายคนจะงงนะว่าเป็นการฉีด2เข็มสรุปแล้วคนฉีดไปต้องไปทำตัวอย่างไรก็ไม่ต้องทำตัวอย่างไรครับไปจองวัคซีนใหม่ก็เป็นอันจบเรียบร้อยไปนะฮะ เดี๋ยวเราไปต่อเนื่องกับอีกเรื่องหนึ่งแล้วกันนะฮะคุณชมพูฟรุตตี้นะฮะน่าจะจำกันได้นะครับได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ว่าให้หยุดแก้ตัวแทนนายกและคณะรัฐมนตรีเพราะความผิดพลาดนี้ใหญ่เกินกว่าที่จะมีคำอธิบายนะฮะล่าสุดเองเนี่ยคุณชมพูฟรุตตี้เองออกมาเคลื่อนไหวผ่าน Facebook ส่วนตัวอีกครั้งครับโดยการโพสต์นี้เลยคุณผู้ชมบอกว่า ถึงเพื่อนที่เคยไปม็อบขอบคุณที่เปลี่ยนใจถึงเพื่อนประชาธิปไตยเปิดอ้อมแขนที่อบอุ่นต้อนรับเพื่อนเข้ามาอย่าผลักไสกลับไปด้วยใจที่เจ็บแค้นนะฮะก็โพสต์เหมือนกันเพราะว่า บางคนก็บอกว่ากลับใจจริงหรือเปล่าหรือบางคนบอกว่าโดนทัวร์ลงหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เนี่ยฮะก็ได้มีการโพสต์ไปซึ่งก่อนที่เจ้าตัวจะอธิบายเพิ่มเติมแบบนี้นะครับในใต้โพสต์บอกว่าหมายถึงต่อให้เป็นสลิ่มที่ขัดขวางการเลือกตั้งลากทหารมาล้มการปกครองถ้าคิดได้จริงๆเนี่ย ก็ให้อภัยครับไม่อยากให้ตั้งแง่เถียงกันอันนี้บอกแบบนี้นะฮะคราวนี้เองก็มีชาวเน็ตเนี่ยออกมาพูดแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยบอกว่ารับแน่นอนเพียงแต่ให้เขามาเข้าใจว่าถามใจเลยว่าเข้ามาเนี่ยมันสว่างหรือยังหรือเข้ามาเพราะอะไรเข้ามาด้วยเปิดใจจริง 100% หรือไม่หรือบางคนจากหายจากความเป็นสลิ่มก็ต้องมาเปิดกะลาดูความเป็นจริงอะไรอันนี้คอมเมนต์นะผมไม่ได้พูดเองนะเดี๋ยวจะมาทัวร์ลงอมอีกนะไม่เกี่ยวกันนะฮะอันนี้คอมเมนต์จาก Facebook ของคุณชมพูฟรุตตี้ไปนั่นเองนะครับโอ้ตอนนี้มีดาราหลายคนออกมา call out กันแล้วก็พูดถึงเรื่องวัคซีนก็เยอะแล้วก็หลายคนก็อยู่เงียบๆก็ยังไม่ได้พูดอะไรหลายคนก็อยู่เงียบไม่ได้เพราะโดนทัวร์ลงเยอะก็ออกมาพูดกันนะครับก็ไม่ผิดหรอกครับก็ออกมาพูดกันนั่นแหละเพราะทุกสิ่งอย่างก็เพื่อผลประโยชน์ของเราแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์นั่นเองนะฮะ เอาเดี๋ยวช่วงนี้พักเบรกสักครู่ก่อนดีกว่าคุณผู้ชมนะขอบคุณนี่เลยด้านหน้าผมครับกับโซโซโนพลัสนะฮะเป็นผลิตภัณฑ์ที่จะมาดูแลเกี่ยวกับเรื่องของน้ำหนักนะฮะใครไม่มั่นใจใส่เสื้อผ้าตรงนี้แล้วก็โอ้ดูตัวใหญ่ดูพุงย้อยมีไขมันส่วนเกินตัวนี้สูตรใหม่โซโซโนพลัสพลัสคือเพิ่มขึ้น bulk burn คูณ 2 ใครมีปัญหาที่เคยลดน้ำหนักแล้วยังมีพุงยื่นมาอยู่ใครมีปัญหาลดแล้วยังย้วยยังยืดยังยานอยู่ตัวนี้เพิ่มเป็นซีนไบโอติกที่มีจุลินทรีย์ทั้งพรีไบโอติกและโปรไบโอติกครับจะช่วยในการเคลียร์ clean ลำไส้เนี่ยให้ไม่ปวดบิดเวลากินนานๆแล้วก็ขับถ่ายดีมากวันนี้จัดเลยพี่ขวัญบอกว่าให้โปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการเม้ามันเลยนะฮะ1กล่องเนี่ยมี30แคปซูลแต่จัดโปรโมชั่น1กล่องเหลือเพียงแค่ 1,590 บาทเท่านั้นแต่ถ้าคุณผู้ชมนะฮะอยากจะซื้อเป็นเซตที่อยู่ด้านหน้าผมอยู่ตอนนี้ซื้อ3กล่องแถมฟรี1กล่องซื้อ3แถม1ราคาเดิมมัน 9,000 กว่าบาทเราไม่ขายนะฮะเราให้ราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ 4,770 บาทเท่านั้นเอง ย้ำ 3 แถม 1 เหลือเพียงแค่ 4,770 บาทครับ และพี่ขวัญบอกว่ามีเคล็ดลับด้วยการลดควบคู่การปรับอาหารการควบคู่กันเขาเรียกว่าลดอย่างไรไม่ให้เอฟเฟกต์ลดอย่างไรไม่ให้มีการโยโย่และไม่ให้เป็นภัยต่อร่างกาย Line add ไปที่ด้านล่างขึ้นแล้วครับ @SoSonoThailand หรือแฟนเพจ Facebook โซโซโนเว้นวรรคไทยแลนด์สแกน QR Code ก็ได้อยู่ขวาจอเนี่ยเราดูได้เลยนะฮะ เดี๋ยวช่วงนี้พักครู่เดียวก่อน เดี๋ยวช่วงหน้าอัปเดตกันต่อกับเม้าท์มันคันปากจ้า
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ